สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตัดทรงนักเรียนเบอร์5นะครับ จะเป็นรองทรงสูงเบอร์5นั่นแหละครับ ทรงนี้ก็จะช่วงนี้นักเรียนเขาก็จะตัดทรงนี้นะครับ ทรงนักเรียนขายเกรียนก็จะเริ่มน้อยลงแล้วส่วนมากจะเป็นทรงนี้นะ นักเรียนที่เขาจะตัดกัน อันดับแรกนะครับ ผมจะเปิดเบอร์5นะครับ ด้านบนเห็นไหมครับ ผมจะไถครึ่งศีรษะนะครับ กะเอานะ การเปิดทรงก็เหมือนเปิดทรงนักเรียนนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะเปิดไปครึ่งหนึ่งเห็นไหมฮะครึ่งของศีรษะครับ เห็นไหมครับ แค่ระดับนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ไถซ้ายไถขวา จับซ้ายจับขวา แล้วแต่เราจะถนัดนะครับ เอาเป็นว่าไถให้มันแบบ เกลี้ยงนะครับ ไถให้มันเกลี้ยงนะครับ แบตเตอรี่ต้องคมด้วยนะครับ ถ้าไม่คมเดี๋ยวกระตุก สะดุ้งเลยลูกค้าสะดุ้งเลย เจ็บ นี่ต่อไปเหมือนเดิมครับ เทคนิคซ้ำๆเดิมๆ เปิดเบอร์3ครับ รองทรงสูง เปิดเหมือนเดิม เห็นไหมครับ ผมก็เปิดขึ้น ชนกรอบทรงไปเลย ไม่ยากไม่ยาก อย่างงครับ อย่างง เห็นไหมครับ ถ่ายขึ้นตรงๆเลยครับ นี่เอาหวีมากั้นหน่อย เมื่อกี้ลืมหวีนะครับ เห็นไหมครับทำเหมือนเดิม เทคนิคง่ายๆครับ ทำตามง่ายๆ ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรครับ เป็นเบอร์1ครึ่งครับ ปรับฟันขึ้น ไถชนกรอบเบอร์3ไถขึ้นไปเลย ให้มันชนกรอบ เทคนิคนี้ก็จะเป็นการ เพิ่มความชัดของกรอบทรง แล้วก็ให้เราเห็นแสงและเงาให้มันจะเห็นได้ง่ายอย่างเงี้ยครับ อันดับแรกก็เป็นการร่างเส้น อันนี้ก็เป็นการ เริ่มไล่เงาอะไรประมาณนี้ครับ จะเปรียบเสมือนการวาดรูปนะ เห็นไหมครับ ไถขึ้นตรงๆเลย แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ Union Fade นะครับ FM 007นะครับสำหรับผมที่แบบ หนาๆแข็งๆเนี้ย ตัดกระจุยครับ แรงมากเครื่องนี้ เห็นไหมครับ ขอบผมขอบทรงอะไรเงามันจะเริ่มขึ้นแล้ว เบอร์1เบอร์ไม่ใช่ขอโทษครับ เบอร์ 0.5 ครับ ปรับฟันลงถ่ายให้เป็นขอบเห็นไหมครับ ปรับฟันลงถ่ายให้เป็นขอบ ไม่ต้องงงนะครับ ถ้าเราปรับฟันลงแล้วสีมันสว่างสุดก็คือผมปรับฟันลงนะครับ สีของเส้นผมมันจะสั้นกว่าตรงอื่น ก็คือปรับฟันลงส่วนขอบ ที่เราจะมาลบก็คือปรับฟันขึ้นนะครับ มันถึงจะลบได้ใช่ไหมครับ ช่างใหม่ๆอย่างงนะ ดูไปเรื่อยครับทำความเข้าใจไปเรื่อยเดี๋ยวก็ชินไปเอง <coughs> จะได้ไม่ต้อง ไอ้นั้นงงมาก เห็นไหมครับ อันนี้ผมปรับฟันขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหม ดูช่วงคันโยกอะครับถ้าไม่รู้ว่าผมปรับฟันอะไรอยู่ก็ดูช่วงคันโยกอะเห็นไหมครับ ลบขอบไปเลย เห็นไหมครับ ถ้าถอยก็สะบัดขึ้น สะบัดขึ้นตรงๆ ไถไปเรื่อยๆครับ ผมก็จะปรับฟันขึ้นฟันลงอยู่อย่างเงี้ยแหละครับเพราะว่าบางทีเราก็ต้องเก็บงานไปด้วยตรงไหนที่มันยังไม่เสมอปรับลงปรับขึ้นแต่ ภาพรวมผมก็คือปรับฟันขึ้นปรับฟันลง งงใช่ไหมครับ ดูไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ เข้าใจเองแหละครับ ปัดทำความสะอาดนะครับ ต้องปัดทำความสะอาดบ่อยๆนะครับมันจนมันชินนะครับ เห็นไหมครับผมก็จะทำไปเรื่อยๆให้มัน สีระดับอะไรมันสว่างเท่ากันขอบมันลบหายหมดอะไรเงี้ยครับ เทคนิคง่ายๆครับตามได้ มือใหม่มือเก่าทำตามได้หมด อันนี้จะเป็นการเพิ่มระดับแสงเงาที่สว่างที่สุดผมถอดฟันรองออกแล้วนะ เห็นไหม มันมีไม่กี่ขั้นตอนหรอกครับ อันนี้สะบัดขึ้น เพื่อให้สีมันสว่างสุดที่สุด นะเก็บขอบไปด้วยเลยใช้จับหวีตรงๆรูปหน้าฟันกับหวีให้มันเสมอกันไม่ใช่จิ้มเข้านะอย่าทำอย่างนั้น ฮะผมจะถ่ายให้มันเป็นขอบแล้วก็ปรับฟันขึ้นสะบัดลบขอบ ไม่อยู่ไม่กี่ขั้นตอนนะเอาจริงๆผมก็ว่ามันไม่ได้ยากนะ มันคือมีแค่ปรับฟันขึ้นกับฟันลงอ่ะมัน ฟังบ่อยๆก็เลยงงใช่ไหมครับ ทำความเข้าใจช้าๆนะไม่ต้องรีบค่อยๆทำความเข้าใจ เห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มเป็นทรงแล้ว ปัดทำความสะอาดอีกแล้วปัดบ่อยๆครับให้เราชินจนติดเป็นนิสัย เป็นนิสัยแล้วก็จะกลายเป็นสันดานครับ <laughs> เห็นไหมเอาหวีมากั้นหน่อยมองไม่เห็นความตรงจะกันให้มันตรงๆก็เอาหวีมาวัดหน่อย จะได้ตรงง่ายๆ จริงๆโรงเรียนนี่เขาไม่ให้กันนะครับไม่รู้ทำไม แต่ผมก็กันอะเพราะว่าเด็กโรงเรียนบางโรงเรียนเขาก็กันได้บางโรงเรียนก็กันไม่ได้ เห็นไหมครับจิกสระอา จิกนิดเดียวเองดันเข้าตรงๆใช้ความตรงของหน้าฟัน ทำให้มันตรงโดยอัตโนมัติ โค้งหลังหู ผมช่วงนี้จะหายหมดเลยมันเลยไม่ค่อยเห็นขอบนะครับ สะบัดไปเลยนะครับ นี่ก็เจ็บหวีดูวิธีตั้งหน้าหวีดูวิธีเก็บ ความรายละเอียดของผมนะครับ ตอนนี้ก็ดูไปก่อนนะครับ ให้สังเกตเฉยๆนะครับไม่ต้องทำตามผมทุกขั้นตอนนะให้สังเกตแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ มาดูอีกข้างหนึ่งครับ เปิดนะครับร้านไม่ได้ปิด นะเบอร์3ชัดเจนเบอร์3เปิดขึ้นตรงๆ เปิดขึ้นตรงๆไปเลย ถ่ายตรงๆถ่ายยกตั้งแขนนะครับ ใช้กระดูก ถ้าผมพูดว่าใช้กระดูกมันจะเข้าใจไหมใช้กระดูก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 บังคับขึ้นนะครับ ไม่ใช้กล้ามเนื้อใช้กระดูกกระดูกมันจะแข็งตรงใช่ไหม ไม่รู้ผมจะเปรียบเทียบยังไงแล้วก็ลองคิดดูกัน ใช้กระดูกกระดูก เบอร์ 1.5 ปรับฟันขึ้น ถ่ายไปขึ้นตรงไปเลย ถ่ายขึ้นตรงไปเลย เห็นไหมถ่ายขึ้นตรงไปเลย ดูวิธีการ จับมุมจับแบตเตอรี่ของผมนะ ช่วงหลังหูผมจับยังไง เห็นไหมกดหูลงกดหูลูกค้าลงเลยนะยังไงเราก็ต้องกดนะ เบอร์ 0.5 ระดับแสงเงาที่สว่างที่สุดก็คือปรับฟันลงโอเคนะครับ ส่วนจะ นี่ปรับฟันลงอยู่ปรับฟันลงอยู่แต่ให้มันเป็นขอบไปเลยที่ผมทำให้ดูแบบนี้เพราะว่ามันง่ายไงใช่ไหม คือบางทีเราไม่เข้าใจเรื่องแสงเงาเงี้ยถ้าทำแบบนี้มันก็จะง่ายใช่ไหมครับแล้วมันจะไปต่อยอด ตัดทรงอื่นๆได้ผมเลยคิดว่าเทคนิคนี้มันง่ายมันเหมาะสำหรับมือใหม่ เอาไปปรับใช้ได้เงี้ยครับ เห็นไหมครับถ่ายเป็นขอบแล้วก็ปรับฟันขึ้นสะบัด ไล่เงาไปเลย จบ เทคนิคนี้ใครทำตามได้ก็คือ เข้าใจง่ายๆครับ ดูบ่อยๆนะครับ ผมส่วนมากจะไปดูแต่คลิปที่แบบโอ้โหแม่งใช้กัน 4-5 ฟันรองเดี๋ยวเบอร์4เดี๋ยวเบอร์นู่นปรับฟันลงเดี๋ยวเบอร์นู่นปรับขึ้นโอ้โหผมก็งงนะ เอาเป็นว่าผมคัดมาเอาแบบ ให้มันชัดๆที่สุดอะ ผมกองข้อมูลหมดแล้ว วิธีนี้แหละโอเคสุดนะครับ ไปต่อทรงอื่นได้ไงยิ่งทรง fade skin fade fade ต่ำ fade กลาง fade สูง high fade low fade อย่างเงี้ย เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเข้าใจเรื่องแสงและเงาแล้วเนี่ย เราสามารถทำอะไรก็ได้นะเอา trimmer ตัวโกนหนวดอะไรเงี้ยมาเพิ่มแสงสีให้มันสว่างยิ่งกว่านี้ งานเงินก็จะกลายเป็นงาน fade อีกแบบนึง ลูกค้าไม่ต้องการขาวมาก เราก็ไม่ต้องจบด้วยเบอร์ 0.5 เราจบด้วยเบอร์1ครึ่งแล้วก็ต่อด้วยเบอร์1เลยก็ได้งานมันก็จะออกมาอีกแบบรูปแบบหนึ่งเห็นไหมครับมันต่อได้ง่าย อันนี้นี่เป็นการ สะบัดไล่เงาอยู่จิ้ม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 เลยตรงไหนที่มันดำเกินผมแค่อยากให้มันเสมอกัน เก็บขอบเก็บขอบ ตั้งหวีตรงๆที่เรียนมาอาจารย์สอนมาตั้งหวีกับขวดใช่ไหม ที่อาจารย์สอนเราให้ลูบขวดคือฝึก กล้ามเนื้อ ฝึกกระดูกฝึกอะไรเงี้ยที่มันให้มันผิวได้ครับ มันคือการเพิ่มทักษะ เดี๋ยวพอเราทำไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นไปโดยอัตโนมัติ นะผมทำเหมือนเดิมเห็นไหม ทำให้มันเป็นขอบแล้วก็ไล่ลบขอบ สะบัดสะบัดเก็บขอบ จับหวีตรงๆเห็นไหมครับเนี่ยหวีนี้จะจับง่ายนะ เอามาขายมีคนซื้อไหมครับคอมเมนต์ให้ด้วยนะ แต่ผมมาขายสักอันละ60 บาทดีไหม ไม่ใช่หวีแบรนด์โทนี่แอนด์กายนะครับหวีเฟดอันเนี้ย เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะบอกไม่ได้นะครับความลับ ต้องเอามาขาย ไปซื้อผมใน TikTok นะ โอเคนะครับมาอุดหนุนผมหน่อย ดูวิธีตั้งหวีนะครับไปแล้วนอกเรื่องเกินไปแล้วผม เฟดตรงจอนิดนึงนี่กันเห็นไหมครับ เหมือนเดิม จะกี่ทรงกี่ทรงก็ทำเหมือนเดิม ของหลังหู อึบ อ้อมหน่อยอ้อมหน่อยดูผมงง อ่ะจิกไปหนึ่งครั้งตรงแล้วเห็นความตรงแล้ว ความหน้าหวีเก็บหน่อย จิกตรง โค้งเข้ามาเห็นไหมครับดันดันดัน ดันขึ้นเห็นไหมครับ เทคนิคการของมันก็มีหลายนะมันคือประสบการณ์นะครับคือ เราจะรู้เองอะ คือเราต้องเจอความผิดพลาดเยอะๆอะอย่าไปท้อนะครับว่าเราเจอความผิดพลาดแล้วเราจะท้อไม่ต้องผิดพลาดอะไรครับยิ่งดียิ่งทำให้เราเป็นเร็ว มันรู้วิธีตัดผมด้านบนไอ้ช่วงที่เราใช้เบอร์5ไถแล้วมันยังมีผมที่ยาวอยู่ข้างหน้าเห็นไหม มา ไม่ยากครับ นะ ตัดออกมานิดนึงตัดเชื่อมกรอบทรงรองทรงสูง นะ ดูวิธีจับกรรไกรผมเป็นไงเท่ไหม จึ๊บกึบกึบกึบไถตัดเฉียงลงมา กึบกึบ พยายามหวีเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็หวีขึ้นตรงๆแล้วก็เชื่อมกับเบอร์5ที่เราถ่ายไว้ ให้เฉียงขึ้นนะครับ เฉียงขึ้นนะ จับเห็นไหมแล้วก็ตัดเฉียงลงเห็นไหมลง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 ขึ้นขึ้น แงบแงบแงบเข้าเห็นไหมครับ เนี่ย ผมก็พูดมันเฉียงอ่ะมันจะเฉียงขึ้นนะครับ ให้มันระดับมันเสมอกันอ่ะ ดูไปแล้วกันครับ อันนี้บังอันนี้บังมองไม่เห็น เฉียงขึ้น เฉียงขึ้นเห็นไหม เฉียงขึ้น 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 นะจับมารูปข้างหน้ามาพอระดับไกด์หนึ่งเราก็ตัดออก ส่วนนั้นนะรูปดึงไปข้างหน้าแล้วก็ตัด เห็นไหมครับ มันจะมีผมส่วนที่หนาตั้งแต่ตอนแรกที่ผมทำไว้เห็นไหมมันเริ่มเสมอกันมันเกิดจากการที่เราตัดผมไล่ระดับกันนะ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกัน แล้วก็ไล่ด้านหน้าให้มันตรงไปเลย ตัดหน้าม้าให้น้อง หน้าม้าเฉียงๆหน่อยนะเฉียงเข้าหน่อยนะ อย่าตัดตรงเป็นหนูหินนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นระดับไกลไหมนั่นไหนเห็นไหม เนี่ยน่ะเฉียงขึ้น หน้าเฉียงขึ้นเห็นไหมครับ เนี่ยมีตรงนี้หน่อยนึงก็เป็นออกไหมมันไม่เสมอกันเห็นไหมผมก็ใจตัดออก อันนี้มาดูวิธีต่อไปซอย สำคัญมากซอย เป่าให้แห้งก่อน นะซอยแค่ปลายๆเห็นไหมครับ ไถขึ้นไปแล้วก็ไปไม่ใช่ หวีขึ้นแล้วก็ตัดปลายๆ เล็มไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ แงบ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  เห็นไหมครับตัดขึ้น ไปโรงเรียนนี่มันแพงมากเลยนะครับ 15,000 บางที่ก็แพงมาก นี่ผมมาอธิบายให้ฟรีๆก็ ตั้งใจกันด้วยนะครับ ผมตั้งใจอยากจะมาแบ่งปันนะ คือเราต้องเห็นคุณค่านะครับไม่ใช่ว่าของฟรีเราไม่เห็นคุณค่านะครับ ช่วยเอาไปฝึก กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะ วิธีตอบแทนคลิปนี้ผมก็คือเอาไปตั้งใจฝึกกันนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมมันเริ่มบางแล้วเห็นไหมเห็นไหม แงบ หวีขึ้นไปข้างหน้าก็ได้ ปัดออกแล้วได้เวลาปัด เป่าไดออกนะครับ นี่ไงภาพรวมโอเคไหมครับ ประมาณนี้ รองทรงสูงนักเรียนเบอร์5ม.ปลายม.ต้นจะตัดกันนะครับ ประมาณนี้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ